วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นกันทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็เข้ามาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะคุณผู้ชมวันนี้ก็ขอมาลุยกันในค่าย พี จี กันเหมือนเดิมครับผมมาอยู่ในเกมอาณาจักรจูราสสิกครับผมเออหรือไดโนเสาร์กันเองนะไปะคุณผู้ชมก็ เอาว่าวันนี้ก็มาจัดแบบทุนสามร้อยฮะวันนี้ก็จะเป็นยังไงไม่รู้คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่า <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วจริงๆมาคุณผู้ชมเดี๋ยวขอตั้งสติก่อนสตาร์ทแป๊บฮะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่เข้าใหม่กันด้วยผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามผมไว้ด้วยเด้อมาฮะวันนี้ก็ มาครับผม รับบทเป็นนักปั้นก่อนเออไปที่ bet สิบแล้วกันคุณผู้ชมไปเบาๆฮะ ก็ถือว่าเยอะอยู่เนี่ย bet สิบคุณผู้ชม <laughs> ได้ไม่กี่ทีเนี่ยแต่ผมอาศัยไหลไง มันก็ต้องไหลสักหน่อยแล้ววะเออใครจะมาปั่นปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมด นี่ไงมาแล้วเฮ้ยอะไรวะเนี่ย จัดไปชุดใหญ่เลยเฮ้ย โหคุณผู้ชมมาว่ะแบบนี้มาว่ะ แบบนี้ดูท่าน่าจะมาว่ะเฮ้ยไหลไปเพื่อนเออขอสวยๆเจมาแถวแรก เออสวยจัด เอาวายมาแบบนี้สวยงามโอ้โหชุดใหญ่คุณผู้ชมไหลไปชุดใหญ่ เคสวยดิ มาฮะโอ้ยเรียบร้อยโอ้โหเปิดแรกมาพันคุณผู้ชม สุดจัดเอ้ยเพิ่ม bet เลยดีกว่ามั้ง เอ้ยเพิ่ม bet ใส่เลยดีกว่าผมว่า ไปเพื่อนๆลุยฮะ ขอสัก ห้าสิบแล้วกันคุณผู้ชมลุย เอออย่าบอกนะเข้าเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเพิ่ม bet แล้วเข้าเลยอะโหล อะไรวะเนี่ยคุณผู้ชม เหลือจะเชื่อ โอ้วันนี้ผมมาแล้วดวงผมน่าจะมาแล้วว่ะ โอ้โหทำให้เพิ่มเมื่อกี้เสียดายจัดเลยนะคุณผู้ชม โอ้โหจังหวะที่เพิ่มปุ๊บมาเลยอ่ะ จิ้มทีเดียว เฮ้ยไดโนเสาร์เอาเรื่องว่ะวันนี้ ดูทรงแล้วน่าจะแจกนะคุณผู้ชม อะไรกันครับเนี่ยไป ไหนๆก็เข้าแล้วขอสวยๆแล้วกัน โอ้โหอยากจะมาก็มาอะไรครับเนี่ยอย่างเกมบั๊ก <laughs> หัวจะปวด ไปฮะ เออ <coughs> โอ้ย เจ็บคอผู้ชมขออภัย <laughs> มาเพิ่มมาก่อนรอบนึง โอ้โหเฮ้ยจะไม่ไหลไม่ไหลเลยเหรอจะหมดแล้วเนี่ย ฟรีจะหมดแล้วเนี่ย เอาเน็ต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 โอ้โหอะไรวะเนี่ย เออเอาเข้าไป เอาเข้าไป <laughs> เฮ้ยเออ เพิ่มมาอีกสักรอบก่อน มาสวยๆเฮ้ยตัวเขียวมาดีแถวสามโอ้โห ถ้ามานะบันเทิงเลยคุณผู้ชม จังหวะคูณสิบซะด้วยโอ้ยเข้ามาทำไมล่ะลูกพี่เข้ามาแบบนี้ เข้ามาไม่มีความหมายอะไรเลย เบ็ดห้าสิบนะเฮ้ยเมื่อกี้ โอ้โหเน็ตก็ไม่ค่อยจะเสถียรซะด้วยดิ อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย เริ่มเงียบแล้ว <laughs> เริ่มเงียบแล้วคุณผู้ชม ไปขอเป็นออโต้หมุนแล้วกันลองสลับปรับเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วผมอะ สลับปรับเปลี่ยนไปมั่ว ก็สำหรับใครที่อยากดูเกมไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้นะคุณผู้ชมเออ แต่ช่วงนี้ขอเป็นค่าย พี จี ก่อนแล้วกัน กำลังเพลินอะกำลังติดอะค่ายเนี้ย <laughs> ไปฮะ เฮ้ยเอาจริงดิ โอ้โห เจสวย มา เออเฟี้ยวเฟี้ยวโอ้โหวายมาช็อตนี้สวยจัดเคมาแถวแรกโอ้โหตึงๆเอ้ย เก้าพันหกคุณผู้ชม วัด อะไรครับเนี่ยช็อตนี้ โอ้โหจบไปที่หมื่นเก้าร้อย เหลือจะเชื่อช็อตปาฏิหาริย์ฮะ โอ้ยจะเรียบร้อยแล้วจะร่วงแล้วนะคุณผู้ชมโอ้แล้วมาช็อตนี้สี่พันคุณผู้ชม โอ้โหมาอีกต่อเนื่องฮัลโหล โอ้โหสุดจัดเปิดนี้ไปห้าพันสามคุณผู้ชม เฮ้ยโอ้โหแล้วทุนสามร้อยอะไรครับเนี่ย โอ้ยบวกไปหมื่นเจ็ด หวานเจี๊ยบสิครับ ผมไม่ต้องไปต่อเลยฮะคุณผู้ชม โอ้ยได้คอนเทนต์อีกแล้วเราพอฮะเออ ต้องต้องรู้จักเลิกคุณผู้ชมต้องรู้จักพอถ้าไม่รู้จักพอก็เรียบร้อยตามสเต็ปไปคุณผู้ชมเอาไม่ว่าไม่ไปต่อแล้วกันครับผมใครที่อยากดูเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมไว้ด้วยแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ